เย็นนี้มีอะไรกิน อีผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าที่ไหน กล้ามาทำตัวสกปรกในโรงอาหารนายทหาร คนแบบนี้ไม่ต้องกินข้าวหรอก ควรเอาอย่างอื่นยัดปากให้เต็มมากกว่า ความร้อนระอุของฤดูร้อนในแอ่งกระทะขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงรายกำลังเปลี่ยนค่ายทหาร ให้กลายเป็นหมอหนึ่งยักษ์ ที่นี่คือเขตภูเขาที่สูงชัน และเต็มไปด้วยความตึงเครียดตามแนวชายแดน กองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 กองกำลังผาเมือง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเส้นควบคุมพลเรือน ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความร้อนดั่งนรกนี้ได้ ภายในโรงอาหารราชภักดี เต็มไปด้วยเสียงอึกทึกของเหล่านายทหารที่มากินข้าวเที่ยง กลิ่นเหงื่อกลิ่นชุดฝึกลูกเขือ และน้ำหนักของยศถาบรรดาศักดิที่มองไม่เห็นผสมปนเปกันจนอากาศดูหนักอึ้ง พันโทชัย หัวหน้าฝ่ายยุทธการที่นั่งจองที่นั่งที่ดีที่สุดตรงกลางโต๊ะ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดปากที่มันแวบพร้อมพ่นคำด่าหยาบคายออกมา พุงที่ยื่นออกมาของเขาดันชายเสื้อชุดฝึกจนดูเหมือนจะปริขาดได้ทุกเมื่อ เขาเป็นคนที่สร้างอาณาจักรของตัวเองในกองพลนี้มานานกว่า 10 ปี ส่วนคนตรงข้ามคือ ร้อยเอกเมฆนายทหารร่างใหญ่แต่สมองกลวงที่รีบรับลูกทันควัน ผู้พันพูดถูกครับ ผมเห็นแล้วยังไม่อยากเชื่อสายตา ที่นี่คือโรงอาหารนายทหารระดับหัวกะทิของกองพลไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ว่าทหารหญิงที่ไม่มีแม้แต่เยื่อศพบนบ่าคนนั้นกล้านั่งเสนอหน้าอยู่ที่นี่ได้ยังไง สายตาเหยียดหยามของทั้งคู่จ้องไปที่โต๊ะมุมอับริมหน้าต่าง ทหารหญิงคนหนึ่งนั่งกินข้าวอย่างเงียบเชียบเพียงลำพัง เธอสวมชุดฝึกแต่บนบ่าไม่มียศ และบนหน้าอกไม่มีเครื่องหมายใดๆ เหมือนชุดใหม่ที่เพิ่งเบิกมา แต่เธอกลับไม่ได้สนใจเสียงเอะอะ หรือสายตาที่จ้องมองมาแม้แต่น้อย พันโทชัยส่ายหน้าด้วยความสมเพชเขาไต่เต้ามาด้วยการประจบคนบนและเหยียบย่ำคนล่างสำหรับเขาการเปลี่ยนแปลงคือภัยคุกคาม โดยเฉพาะเมื่อการเปลี่ยนแปลงนั้นมาในรูปแบบของผู้หญิง ผู้กองเมธนายไม่รู้หรอกว่ากองทัพสมัยนี้มันอ่อนแอแค่ไหน สมัยฉันทหารหญิงก็แค่พยาบาลหรือธุรการ พอได้ยศร้อยเอกก็รีบลาออกไปแต่งงานกันหมด แต่นี่อะไร หน่วยรบเหรอ ตลกชะมัด แต่คนนี้ดูจะเกินไปหน่อยนะครับ สงสัยไม่รู้ระเบียบโรงอาหารนายทหาร หรือหลงทางมาจากโรงประกอบเลี้ยงพลทหาร หรือว่าเป็นพวกแม่ครัวที่แอบมาเนียนกินข้าว พันโทชัยยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และสกปรก แม่ครัวเหรอ หน้าตาก็พอใช้ได้นะ คนแบบนี้เอาไว้ใช้แรงงานอย่างอื่นน่าจะรุ่งกว่าว่าไหมคำพูดคุกคามทางเพศที่รุนแรงนั้นกลับทำให้ร้อยเอกเมธหัวเราะแห้งๆ เพื่อเอาใจหัวหน้า ไม่มีใครในโรงอาหารกล้า ห้ามคำพูดของชัย บางคนก้มหน้ากินข้าวเหมือนไม่ได้ยิน บางคนก็แอบขำเหมือนเจอเรื่องสนุก ที่นี่คืออาณาจักรเล็กๆ ในเชียงราย และชัยคือผู้กุมอำนาจ แต่ทหารหญิงคนนั้น พินได้ยินทุกคำพูด เธอเพิ่งมารับตำแหน่งอย่างไม่เป็นทางการเมื่อเช้านี้ พลตรีหญิงพิน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์กองทัพไทย พิธีรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการคือวันพรุ่งนี้ แต่เธอต้องการมาสัมผัสอากาศในจุดที่ต่ำที่สุดก่อน1 วัน เธอสั่งให้ผู้ติดตามรออยู่ข้างนอกในชุดพลเรือน และเดินผ่านป้อมยามเข้ามาเพียงลำพังในชุดฝึกที่ไร้ยศ มีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักใบหน้าของผู้บัญชาการคนใหม่ คติของเธอคือ ระเบียบวินัยของกองทัพจะแสดงออกมาให้เห็นชัดที่สุด ในโรงอาหารและห้องสวม และตอนนี้เธอกำลังยืนยันว่าสิ่งที่เธอคาดการไว้นั้น ถูกต้องอย่างน่าสะพรึงกลัว เธอเคี้ยวผัดผักรสชาติยอดแย่ พร้อมบันทึกใบหน้าและชื่อของพันโท ชัย และร้อยเอกเมธไว้ในสมอง พันโทชัยเริ่มรู้สึกเสียหน้าเมื่อเห็นว่าทหารหญิงคนนั้นนิ่งเฉย เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างหวางกาม เฮ้ย หนังนั่นน่ะ พินไม่เงยหน้า ฉันเรียกไม่ได้ยินเหรอ หูหนวกหรือไง ชัยเดินเข้าไปที่โต๊ะของเธอ เมฆเดินตามมาด้วยท่าทางสนุกสนาน อากาศในโรงอาหารหยุดชะงักทันที ทุกสายตาจับจ้องไปที่โต๊ะมุมห้องนั้น พินค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่คมกริบแต่ลุ่มลึกจ้องประสานกับใบหน้าที่มันแวบของพันโทชัย มีธุระอะไรคะ เสียงที่เรียบเฉยแต่ทรงอำนาจทำให้ชัยชะงักไปครู่หนึ่ง แต่ทิฐิก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมา ธุระอะไรเหรอ ที่นี่มันที่ไหนถึงกล้าเสนอหน้าเข้ามานั่งกินข้าว ดูท่าทางแล้วคงเป็นร้อยตรีจบใหม่ หรือไม่ก็พวกนายสิบที่หลงเข้ามาล่ะสิ อาหารมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะผู้พัน พินถามพร้อมระบุยศของชัยอย่างแม่นยำทำให้เขาหน้าตึงขึ้นมาทันที ปัญหาเหรอ ปัญหาใหญ่เลยล่ะ เพราะเธอทำให้พวกนายทหารตัวจริงเขากินข้าวไม่ลงนะสิ จริงไหมผู้กองเมธชัยเคาะโต๊ะเสียงดัง ดูท่าจะยังไม่มีใครสอนระเบียบรุ่นพี่รุ่นน้อง งั้นเธอก็เลิกนั่งบื้อแล้วมาปรนนิบัติรุ่นพี่หน่อยเป็นไง เขาเอาแก้วเปล่ากระแทกลงบนโต๊ะไปชงกาแฟมาสิ เอาเข้มๆใส่น้ำแข็งด้วย มันคือการเหยียดหยามอย่างชัดเจน ทุกคนรอคอยว่าเธอจะยอมสยบหรือจะขัดขืน และถ้าขัดขืนชัยจะขยี้เธออย่างไร พินมองแก้วน้ำใบนั้นแล้วมองหน้าชัยด้วยรอยยิ้มที่เย็นเยียบ และในวินาทีที่เธอจะอ้าปาก ปัง ประตูโรงอาหารเปิดออกอย่างแรง พลจัตวา นุ รองผู้บัญชาการกองพลยืนหอบหายใจหน้าซีดเผือด เขาหันขวับมามองพันโทชัยและทหารหญิงที่นั่งอยู่ ชัยเห็นรองผู้บัญชาการก็คิดว่าเป็นโอกาสดีที่จะโชว์ผลงานการจัดระเบียบวินัย อ้าว ท่านรองเฮมากินข้าวพอดีเลยครับ ผมกำลังจัดการพวกทหาร หุบปากไอ้สารเลว เสียงตะโกนดังสัตว์ป่าคำรามออกมาจากปากของพลจัตวานุชัยตาค้าง เพราะไม่เคยเห็นท่านรองเฮสหลุดศพขนาดนี้มาก่อน พลจัตวานุรีบวิ่งตรงมาที่โต๊ะของพิน และทำความเคารพอย่างสุดตัวจนเสียงดังสนั่นโรงอาหาร สวัสดีครับท่านผู้บัญชาการพลจัตวานุรองผู้บัญชาการกองพล ขอรายงานตัวครับ ขออภัยที่มารายงานตัวล่าช้าครับ เงียบสงัด เสียงช้อนของร้อยเอกเมฆะหล่นลงพื้นดัง แกงเป็นเสียงเดียวที่ได้ยินในตอนนั้นท่านผู้บัญชาการคำนี้ดังก้องอยู่ในหัวของชัย สมองของเขาปฏิเสธที่จะยอมรับความจริง ผู้หญิงที่เขาเพิ่งจะด่าและใช้ให้ไปชงกาแฟ คือพลตรี นายพลสองดาว ผู้บัญชาการกองพลคนใหม่ ใบหน้าของชัยเปลี่ยนเป็นสีเทาเหมือนคนตาย เขาอ้าปากค้างมองสลับไปมาระหว่างพลจัตวานุกับพิน ท่านรองแฮชครับ นี่มัน พินลุกขึ้นยืนช้าๆ พลจัตวา ไม่เป็นไรที่มารายงานตัวช้า เพราะฉันได้รับการต้อนรับที่น่าประทับใจมากทีเดียว สายตาเย็นชาของเธอหันไปจ้องชัยและเมฆที่สั่นเป็นเจ้าเข้า พันโท ชัย ค่ะ ครับทะ ท่านผู้บัญชาการ ชัยตอบเสียงหลงด้วยความกลัว กาแฟดำใส่น้ำแข็งใช่ไหม ฉันให้เวลา10 นาที เอาไปส่งที่ห้องทำงานฉันด้วยตัวเอง และพวกนายทั้งสองคนจัดชุดเครื่องสนามเต็มยศมาหาฉันที่ห้องทำงาน เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะสอนเองว่าชีวิตทหารที่แท้จริงมันเป็นยังไง พินเดินออกจากโรงอาหารไป ทิ้งให้นาย ทหารทั้งกองพลยืนตัวแข็งทื่อเหมือนรูปปั้นน้ำแข็ง พันโท ชัย ทะลุลงกับพื้นทันที ชีวิตการเป็นทหารของเขา ไม่ใช่สิ ชีวิตของเขาเพิ่งจะจบสิ้นลงในบัดนี้ ฤดูร้อนที่โหดร้ายของเชียงรายเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ เสียแล้ว